ท่องไว้เสริมเสน่ห์ดุจดังมีณหน้าทอง โบราณท่านว่าสวดสั้นๆสี่คำนี้ คูแรง พุทธคุณสูง ค้าขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ผู้คนมารุมซื้อของ ท่องไว้เสริมเสน่ห์ให้กับตัวเอง สวดก่อนออกจากบ้านเจรจาค้าขายกำไรดี ผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดู ค้าขายกับใครให้ท่องไว้ คนฟังรักลูกค้าหลง พระคาถานี้มีชื่อว่า พระคาถาหัวใจสนธิ ตั้งนะโมสามจบ แล้วสวดพระคาถาว่า งะยะนะมะ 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 ใครที่ร่วมแชร์คลิปนี้ ขอให้ค้าขายดี ลูกค้ารัก ลูกค้าหลง สาธุ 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 หัวใจสนธิ ตั้งนะโมสามจบ แล้วสวดพระคาถาว่า งะยะนะมะ
พระคาถาบทนี้หากบูชาเป็นประจำทุกวัน แล้วโชคลาภก็จะทยอยกันเข้ามา โดยที่ท่านจะบันดาลให้มาในทางลับ โดยที่เราไม่รู้ตัว
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
มาตาวะปาริโตสันเต มานะวัฏเถปรมัตถิโน นามิโตเทวะสังเคหิ มานะคาตังนะมามิ นะมัสสามิ
คาถากูแรงแค่เปิดฟัง ขอจงอย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าเขา มาตาวะปาริโต สันเต มานะวัฏเถ ปะระมัตถิโน นามิโตเทวะสังเคหิ มานะคาตัง นะมามิ นะมัสสามิ
อมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีหน้ากูงามคือพระแมนนะมะพัทะแขนกูงามคือพระนารายณ์ชายกูงามคือพระอาทิตย์ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์มาลืมข้ามคูหากูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอนกูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมากูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้าทั่วชั้นฟ้าและพื้นดินเหมือนช้างรักงาปลารักน้ำเข้าอยู่ในดงผมก็ลืมเกล้าข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืนให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติลิกันหาชูชโกโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูเอหิกรณิโยอิติปิโสภควานะลีติอิติมานิยะมะ